จากมังงะขายดี สิบสอง ล้านฉบับ สู่ภาพยนตร์คนแสดงสุดนุ่มน้ำหัวใจ
西方、かっこいいよ。
TeasingMasterTakagisan แกล้งนักรักนะรู้ยัง
久しぶりだね。
た高木さん？
เรื่องราวความรักที่แสนน่ารักของเด็กนักเรียนชายหญิงวัยมัธยม ที่ชอบแกล้งกันไปแกล้งกันมา จนเกิดเป็นความรัก ที่ทำให้ใครหลายคนน้ำตาซึมไม่รู้ตัว
西方。
แต่งเรื่องและวาดภาพโดยโซอิชิโร่ ยามาโมโตะถ่ายทอดความหวานใส และความรู้สึกต่างๆของเหล่าวัยรุ่น ออกมาได้โดนใจ จนกลายเป็นมังงะขายดี ยอดขายถึง สิบสอง ล้านกว่าปี และถูกนำไปดัดแปลงเป็นทั้งซีรีส์อนิเมะและวิดีโอเกม และตอนนี้ถึงคิวของภาพยนตร์ live action กับเรื่องราวใหม่ที่เล่าต่อจากเวอร์ชันซีรีส์ โดยเป็นช่วงเวลา สิบ ปีหลังจากนั้น นิชิคาตะ เด็กชายวัยมัธยมต้น ที่อาศัยอยู่ในเมืองโทโนโช แห่งเกาะโชโดชิมะ จังหวัดคางาวะ เขามักถูกแกล้งโดยทาคากิ เด็กสาวที่นั่งอยู่ข้างๆเขาเสมอ แม้ว่านิชิคาตะจะพยายามมากแค่ไหน ในการหาเรื่องมาแกล้งคืน เพื่อเอาชนะทาคากิ แต่เธอก็แก้เกมเขาได้ตลอด จนนิชิคาตะต้องกลายเป็นฝ่ายทั้งอายทั้งเขินอยู่ตลอดเวลา
私と西片は好きってだけでつながっているわけではなくて。
หนังได้ตัวผู้กำกับริคิยะอิมาอิซุมิ ผู้กำกับคนเดิมจากเวอร์ชันซีรีส์มาสานต่อความฟินในเวอร์ชันภาพยนตร์ และยังได้ฟูมิยะทาคาฮาชิ นักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากคาเมนไรเดอร์ Zero One มีผลงานซีรีส์ที่โดดเด่น อย่าง I Will Be Your Blue มารับบทเป็นนิชิคาตะ และเมนากาโนะนักแสดงสาวสุด cute ผู้มีผลงานที่โดดเด่นมากมาย เข้าชิงรางวัลจากเวทีต่างๆมาแล้วหลายครั้ง มารับบทเป็นทาคากิ รวมด้วยเพลงรักที่เพราะสุดๆ โดยศิลปินดังอย่างเอเม มาทำเพลงธีมประกอบให้กับทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ กับบทเพลงอย่างฮารุกะ TeasingMasterTakagisan แกล้งนัก รักนะรู้ยัง
かっこいいよ。
ちょっとからかわないでよ。
สิบสอง กันยายน